โซเชียลเดือดหลังมีหนุ่มโพสต์รักลุงลงทะเบียนเล่นๆได้เงิน 5,000 บาท วันที่ 8 เมษายน 2563 หลังจากที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบเดือนละ 5,000 บาทโดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยวันที่ 8 เมษายนวันนี้เป็นวันแรก ที่ระบบจะเริ่มส่ง SMS ยืนยันให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีที่ได้แจ้งข้อมูลไว้ โดยพบว่าตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาในโลกโซเชียลได้มีประชาชนหลายคนโพสต์หน้าแอปพลิเคชันของธนาคารที่เผยให้เห็นวงเงินที่เข้ามาแล้ว 5,000 บาทขณะที่บางรายมีเงินเข้าบัญชีแต่ไม่มี SMS แจ้งข่าวใครที่ได้ลงทะเบียนไว้จึงแนะนำให้ลองเข้าไปเช็คในบัญชีของตัวเองเพราะอาจมีเงินเข้าแล้ว สำหรับนะคะวันนี้ หนุ่มโพสต์รักลุงลงทะเบียนเล่นๆได้เงิน 5,000 บาทก็เป็นกระแสโซเชียลดังกระหึ่มขึ้นมา สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลให้กับจ๋าด้วยนะคะ นั่นก็คือในโลกออนไลน์ได้มีประเด็นดราม่าหลังจากมีคนบางกลุ่มได้โพสต์ลงโซเชียลว่าได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท แถมยังดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบอีกด้วยอย่างล่าสุด ได้มีการลงภาพหนุ่มรายหนึ่งได้โพสต์โชว์ว่าได้เงินแล้วโดยหนุ่มรายนี้ได้โพสต์ว่า กราบขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสำหรับเงิน 5,000 6 เดือนผมรักลุงครับลุงเป็นคนดีเสมอมาได้จริงไม่ติงหนังงงมากใครโอนเงินมาให้ตอนตีหนึ่งคุณลุงนั่นเองตรันรัก อย่าดราม่านะครับมันได้ของมันเองลงไว้เล่นๆไม่เคยที่จะหวังได้มันโอนมาเองอาจารย์ตรวจสอบอะไรยังไงอยากรู้จริงขอบคุณสำหรับค่าโบท็อก สำหรับนะคะข้อความนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะที่ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนะคะก็ขอความกรุณาเลยนะคะ อย่านะคะ อย่าทำอย่างนี้นะคะเพราะบางกลุ่มนะคะบางท่านที่ เขาเดือดร้อนจริงๆเขาจะพลาดสิทธิ์นี้ไปนะคะ ถ้าหากนะคะคุณไม่เดือดร้อนจริงๆก็ ขอความกรุณานะคะเว้นที่ไว้ให้กับคนที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีนะคะสาวท่านนึงได้โพสต์เอาไว้เหมือนกันนะคะบอกว่าเงินเข้าแล้ว 5,000 ลั่นก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็นนะคะ จากกรณีที่รัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดได้ลงทะเบียนรับเงินคนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 6 เดือนซึ่งในวันที่ 8 เมษายนนั่นก็คือวันนี้นะคะภาครัฐได้เริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์แล้วในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโลกโซเชียลก็ได้มีนะคะหลายๆท่านนะคะต่างก็ดีใจกับยอดเงินที่ได้รับเพื่อที่จะได้มาช่วย ในช่วงวิกฤตนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความนะคะว่า เงินเข้าแล้ว 5,000 บาทนะคะ เอาไว้หลังตู้เย็นเถอะนะคะ อันนี้นะคะข้อความนี้เนาะหลังจากที่ได้โพสต์ลงไปนะคะก็มีคอมเมนต์มา เยอะมากนะคะ หลายท่านนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นการด่านะคะหรือว่าการแสดงความคิดเห็นสำหรับเอาไว้นะคะเก็บไว้ให้กับ ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ แต่นะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ถามกันมาเยอะเนาะสำหรับที่บอกว่า ตรวจสอบนะคะคลังได้ตรวจสอบอย่างจริงจังแล้วนะคะทำไมนะคะคนที่ไม่เดือดร้อนจริงๆทำไมถึงได้เงินนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวคลังนะคะจะมีมาตรการออกมาอีกครั้งนะคะนั่นก็คือลงโทษนะคะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นทางกฎหมายนะคะยึดเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยนะคะอันนี้เพื่อนๆนะคะบอกเอาไว้เลยนะคะอย่าเพิ่งดีใจว่าเงินเข้าแล้วตัวเองนะคะจะได้นะคะไปใช้ฟรีๆนะคะบอกเลยไม่ได้ไปใช้ฟรีๆนะคะ ใครที่ไม่เดือดร้อนจริงๆระวังนะคะระวัง ทางคลังนะคะจะยึดเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยและลงโทษนะคะตามกฎหมายนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรืออาญานะคะอันนี้ขอเตือนเพื่อนๆไว้เลยนะคะอย่านะคะ อันนี้นะคะก็ไม่สมควรจริงๆนะคะไม่เดือดร้อนนะคะเพื่อนๆก็อย่านะคะอย่าไปขัดคนอื่นเขาที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะคะเขาต้องการเงินไปช่วยเหลือครอบครัวนะคะบางท่านนะคะที่ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะคะก็อย่าเล่นนะคะคนที่เดือดร้อนจริงๆเขารอนะคะรอคิวอยู่เนาะ สำหรับอีกหนึ่งท่านนะคะหนุ่มท่านนี้ได้โพสต์นะคะมีเงินในบัญชีเป็นล้านนะคะแต่ได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะอันนี้นะคะก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ได้บอกเอาไว้เนาะสำหรับนะคะหนุ่มท่านนี้ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ ว่า สุราษฎร์ธานีนะคะกรณีเงิน 5,000 บาทที่เขาได้รับจากรัฐบาลนะคะใช้วิธีการใดถึงได้มาโดยระบุว่าเห็นถามกันเยอะผมตอบตรงนี้นะครับ ผมลงอาชีพนักดนตรีมีนายจ้างและนายจ้างก็เป็นชื่อผมเองกรอกข้อมูลทุกช่องไม่มี SMS เข้าแต่มียอดเงินเข้าธนาคาร KBank ครับยอดใครเข้าแล้วรายงานตัวหน่อยครับ สำหรับหนุ่มท่านนี้นะคะก็บอกเอาไว้นะคะว่า เราได้นับตัวเลขนะคะบัญชีนะคะผู้ใช้ Facebook รายนี้เนาะปิดไว้นะคะมากถึง6หลักแถมยังมีเงินนะคะใช้ชีวิตแบบหรูหราขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อแพงนะคะ มีทองใส่บนข้อมือจนนับว่าหากเขาไม่ลงทะเบียนรับเงินก็สามารถใช้ชีวิตที่สบายกว่าผู้อื่นนะคะได้เป็นระยะเวลานานเลยนะคะเงินเข้าเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ บอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า หลายท่านนะคะก็ ที่เดือดร้อนจริงๆก็ยังคงรอ SMS อยู่นะคะก็ดังนั้นนะคะใครที่รอ SMS อยู่ก็ รอเวลาอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็มีการแจ้งไปนะคะสำหรับใครนะคะที่ ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนะคะหรือว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวก็จะมีการตรวจสอบอีกหนึ่งรอบสำหรับการคลังนะคะเดี๋ยวจะออกมาตรวจสอบนะคะข้อมูลอีกทีนึงนะคะและหากจะเป็นไปตามทางกฎหมายนะคะก็อาจจะยึดเงินคืนนะคะพร้อมดอกเบี้ยและก็ อาจจะลงโทษนะคะทางกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรืออาญานะคะแต่อันนี้ก็ต้องรอตรวจสอบอีกทีนึงนะคะว่าจะมีความผิดพลาดนะคะทางการคลังเองนะคะหรือว่าจะเป็นทางผู้ ลงทะเบียนเองนะคะที่ให้ข้อมูลปลอมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะได้รับเงินไวๆค่ะสวัสดีค่ะ